สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC บัตถุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโทรสวรรค์เนาะพี่น้องหลังจากที่โลการอบเช้าเนาะพี่น้อง EP 1เนาะมันนี้ก็เป็นรอบแรงเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งมาลุ้นนำกันว่า เด็กๆเพิ่น เด็กขยันเลยพี่น้องเพิ่นสิได้ จักหมัดก้าเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันสรุปผลงานพุ่นเลยพี่น้องช่วงนี้เพิ่นก็ลงไปลกก่อนเฮาแล้วได้ลงก่อนแล้วเพิ่นดุขนาดเลยพี่น้องเอ้ย เด็กน้อย2-3คนเนาะ ผู้หนึ่งเพิ่นก็มากับแม่เพิ่นแต่ช่องคนน่ะเพิ่นมาหาเงินเองเนาะพี่น้องเพิ่นก็ได้ไปแล้ว10หมัดอะไรเนาะ10หมัดผู้หนึ่งก็ เกือบ20หมัดแต่เนาะก็ได้หลายเติบถือว่าเก่งเติบเนาะทุกคนลงไปปูนทางไหนาเลยเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันมื้อนี้บรรยากาศก็ แบบค่อนข้างแบบฮ้อนฮ้อนแห้งอะไรพี่น้องเอ้ย ฮ้อนคักฮ้อนแหน่คือพนที่ตกเนาะ มืดผ้ามัวพลมาทางนั้นเลย มื้อนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิได้เท่าไรกายทั้งหมดคือหูสู่คนเนี่ยเนาะ บ่ฮู้ว่าสิได้สำใดเพราะว่า ข่อยกับส่วนใหญ่ก็มีแต่หมัดของชุมเพิ่นนั่นแหละของเด็กๆแต่ของเขาเบาลาวลกเนาะวันนี้พ่อเพิ่นก็ไป งานศพงานศพกับเจ้าแน่ยามแรงเนาะพี่น้องแล้วก็ บางเทื่อแม่เพิ่นก็ขึ้นมาเบิ่งลานแน่มันก็ได้มันก็เลยแบบว่า เห็นซักซ่านะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวทำมาอื่นก็พูดเลย บางเถื่อคันได้กล้าลายก็สี่ห้าคนมา ดำช่อยให้มันทันผ้าทันผลพี่น้องเอ้ยเพราะว่าย่านน้ำมันแห้งเบิดแถวหลุมนะ ก็ คันจ้างก็คือสิบริแพงไปได้แหละ70-80 พันนี่แหละเนาะ เด็กขยันเฮากันเนาะ
ตกแล้วเอาโอ้ ย
น้องแพ้ได้จากหมัดทั้งหมด
จักเราไม่ได้นับ พอดีตอนใส่เขาจะไปนับ
ฮ้อนขนาดแดดขนาด
ฮะ อืม สองหมัดพัน
บรรยากาศแดดอะไร
ล็อกก็ได้ล็อกตะเลงตาติด ยัง
ฮ้อนเกิน มาเตะมา
โอ้สิฮอดเด้อ
มือเด็กเจ้า
ไม่ทันได้จังหมัดนะบ่
อ่ะอุ้ยลม ทับเชก้าเลยก้านางอันเนาะ
มันได้จังหมัดเลย
เช้าไป
บ่ได้เดียวลงมาเดียวนี้นะ
ลงมาหกหมัดนี่ หมอหม่ำเขาก็ได้หมัดหนึ่ง หมัดที่ช่องกำลังกอด <laughs> เด็กสู้ชีวิตนี่ เรียกปากเรียกท้องพ่อเพิ่นจริงได้
ยาวเท่าไหร่มาเอา15แล้วพ่อบอก นะ
เอามันจุบเพอเด้อยามแรงนี่ กระบอกกระบาบก็ได้
ช่วยหากัน แล้วแต่สิกิน 5,000ก็ได้
พ่อแม่เพิ่นแยกทางกันเนาะพี่น้อง
หมอมาหมอเมื่อนี่ก็
เด็กคนนี้นะ
จัดแล้วแหล้ว
พ่อไปทางหนึ่งแม่ไปทางหนึ่งเดี๋ยวพ่อไปก็ มีแฟนใหม่ เลยมาหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง
เพราะอะไร กินอยู่ห้างเลยไม่ไรได้ไปไหน
ของน้องอันเนาะ2 4 6 8 10 12 4 6 18 20 2 24 24หมัด ของน้องแพรว2 4 6 8 10 12 4 16 18 20 2 4โอ้น้องแพรวก็24เด้อ อันนี้เป็นของชูข่อยเนาะพี่น้อง มีของเท่าหม่ำ2 4 6 11หมัด นั่นของนางเต้ยนางติ่ง
โอ้มันอยู่ใกล้มันก็เที่ยวลงมามันจะอยู่
หมัด เอามาหมัด
มันถูกกล้านะจ๊ะมันถึงจะ โตก็ลงมาอีก
ลูกเล่ากา หมกมุ่มก็ไปนางเมือง
มุมไปนั่งเผา บางมุมมักอยู่ห่มได้ ไปนั่งเผาค่ะ
ฉลาดเด้อเนี่ย
มันคือเช้าดีได้ค่ะมึงไหนฮ้อนก็ได้ โง่แล้วดีนะ ทางนี้ก็เป็นเบาลาวกับเบาจอน
สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดี
เฮ้ยเนาะ เตะได้หรือบ่เฮ้ยแถวนี้ เตะเด้อสิมัดอะไร
โลกตอนแรกนี่จะเป็นอะไร เมื่อยเลย
ห่าน
เจ็บแอวแล้วพี่น้อง
เห็นหน้าเขาก็บัวทนกุ้มมือช้ำครึ่งมือเมื่อยเลย <laughs> ตายตาย
โลกกล้าก็คือแบบ
ชีวิต
เมื่อคือแบบ สีอะไรนะ สีนอกนะ แสบๆเลย
มัดก้า
แม่เคนก็เห็นแม่ฮะ
มืดพ้นมาแล้ว เบิ้งน่ะให้ดื้อนี่เฮ้อ คนงานหลายเลย1 2 3
ได้15,000 16,000
อันนี้รุ่น
11,000 7-8
สุดท้ายแล้วอันนี้เนาะ
เต็มนะเธอ
พอฮึกเหิมอยู่แล้ว
มิตรวัยรุ่นน่า <laughs> วัยรุ่นฟันน้ำนมทั้งนั้น <laughs> ตัวใดของไผ่อันนี้แพ้ว
โอ้ยแวว
อันนี้
บ้านใหญ่ๆฮั่นน่ะ
ป้า
เฮ็ดให้แม่มัดยากเนาะ จะบ่ได้เตะกับมัน
มายุกมายุ่ยอะไร เตะร้อนๆนึกว่า
เตะบ่หลอด ป้า
คำ
ว่าขอโทษ
เห็ดเป็นกำน้อยๆเตะนี่ของนางอันบ่
เป็นเบิ่งหลัง
เนาะ วัยรุ่น วัยรุ่นตอนนี้แห้งคักน้ำตาเป็นสายอยู่ <laughs>
กันทำมือถือ
ตาเป็นสายอยู่
กองอันเนี้ย มันก็มัดยากแล้ว
กองน้อยๆกว่า
โอเคสามารถให้ยังเยอะไง เฮ้
เตะเอามาเป็นกำเป็นกำแล้วก็เตะให้ได้เห็ดคือนางอันให้เห็นบ่
ขาว
ขาวๆแบบนี้นะ
น่าจะ ให้พฤติกรรมเขานะ มองเห็น
เออให้พอดีกำน้อยๆแล้วก็จังเตะ บ่แม่นคือว่าเป็นโงนเป็นโงนสเตะแล้วมันก็
เต็มนะเธอ
ยากแล้ว
โอ้ย กินทางนั้นไข่ทางนั้นเลย
<laughs> ร้องไงวะ
เอาฟันคือกันอันนี้งัวเฮา
บรรยากาศดีดี วัยรุ่นฟันน้ำนม ได้จังหมัดละเจ้าได้บอกค่าขนมไข่ขี้เกียจ บ่ ฮะ
ได้แล้วว่าต้นค่าขนมค่ะ ได้แล้วว่าค่าขนมลูก ฮะ มาได้ซ้ำ แค่หอยดิ ให้
เออ แล้วก็กองไว้
หอยอายดิ
เอาไว้อยู่ใส่
พ่ออยู่
น้องแพรว
อันกองไว้อยู่นี่นะ
พ่อแม่
ชอบ
กินอยู่ฮะ
อืม เออชอบชอบ
กินได้ กินไม่ให้นั่งก็เอามือ
เขียดแต่ง
ฮะ
ตอนนี้ก็ค่ายขำลงแรงเลยนะพี่น้องเริ่มแล้วเครียดห้องเลย
มันคือมาลง
ไม่ใช่ของนางอันเด้ ตัวนี้บ่
ต้นของเฮา
มันแล้ว ลกโลด
ยันได้จังหวัด
สาวสี เด้นี่หน้าสีเสาหาเสาหกอยู่นี่แหละ
ของเฮาเอาไปมีกินนี่จ้ะ
สามหมัด
สามารถ
อย่าไปตีเอื้อได้
อืม
สเจ็ด
อย่าไปเห็ดเอื้อเด้อลูกอย่าไปเห็ดเอื้ออย่าไปเตะก้าแม่แล้ว
<laughs>
ลูกเป็นซ้ำอ่ะ อ๋อคุณอะมานอนกับหนู
ลูกซ้ำหมัดจะมาเดินน้ำ
ตอนนี้จะได้เวลาจ่ายเงินเดือนเด็กๆเลย <laughs> ทำมัมทำมัม
ได้เท่าไหร่
เอา
น้ำเปิดเอาลงมานี่ใจเด้อ
เอ้ยเห็ดเหียซะเด้อ แพ้วกับแพ้วกับนางอันแบ่งนางอัน30เด้อ แล้วก็เอานั่นนี่20,000 น้องแพ้วไปซื้อบัตรเติมเงิน
จะไปมันอยู่ในใจแม่ แม่ อีแม่ จะไปมันในใจ
เฮ้ยขอบใจละลายเด้อ
เก็บไปยังของเรา
ว่าบนนี้ทนฮัลโหลโอ้ยขอบใจละลายคือกัน
อ่านะลงอ่ะ แม่
ดำหน้าซอยเริ่มอื่น อันนี้นั่งติ่งกับแม่กันเนาะพี่น้อง จะได้หูบละลายใบดอก เอ้ากระแลมกระแลม ไปซื้อกระแลมกิน ไม่ใช่หรอบันนี้ กระแลมก็ได้
มีปลาโต้
เอ้า นี่ให้ไปซื้อกระแลมเด้อขย่างเมื่อเมื่อยเอ้าสองคนน้อยๆอันนั้น
โตหนมมือเอาลูก ใจเด้อ
กระแลม
อะไรอะไร
นั่น ผู้ใดคือบ่มีกระแลมบัดนี้
อ๋ออยากได้ นี่เด้อลูก
ได้ ได้สิ
ก็มาเป็นนะสิวะแม่อยากได้ เอาลูก บ่มีใบพันบ่เฮ้ย
มาเด้อ
มีเงินยังน้อยเฮ้ย
เจ้าไม่ใช่อันเงินเลย
เปลี่ยนให้ลูกนะ
อ่ะ เล็กน้อยซื้อกระแลมอันนี้เบิดเท่านี้ใบพันกับเบิดชุดท้าย
โอ้ยไปใช้เจอให้ลูกแต่งให้ลูกก็ได้ ไม่งั้นลูกบุกรรมทำจีก็ได้ใบใหญ่ก็ได้
ไปย่าง โทษ
ตัวเอาให้เฮ้ยแม่นี่แม่นี่เป็นหมู่ได้ เห็นได้เอา
เอา
เห็นได้เอาเห็นได้เอาลงมือเอาได้ไหมลูก
เอาหนูมือเอาไปซื้อกระแลมเด้อ
ทุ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 ก่อนทุก่อนทุก่อน หันดี
เป็นแห้งนกไอ้ถ่าคน
ได้แล้วค่ะ
ผู้นั้นเบิดแล้วผู้ใด
ไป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  ไปเอาลูกไป
เบิดแล้ว
เราจะไปชื่อยังลูก
ใบพันกีบใบสองพันกับบุมีเลยพูดเมื่อซื้ออยู่เฮือนพูด
ไปชื่อยัง บอก ไม่ใช่เสื้อน้องลูก
ตอนนี้เขาก็จ่ายเงินค่ะเพิ่นมาโลก้าช่อยแล้วไปถีบร้อยพี่น้อง <laughs> บางคนก็เบิดเบอร์ได้หา10 กว่าบาทแล้วก็ได้90 กว่าบาท กับประมาณ300-400 บาทนี่แหละเนาะทั้งหมด คันเป็นเงินบาทนะพี่น้อง ก็ กล้าประมาณ200 กว่ามัด มัดละ1,000 กีบ ก็สมาเล็กเต็กเต้าคนโอ้หลายคนอยู่ วันนี้เขาก็เชื่อมัดของชุมเขาเบาลาวเพิ่นทอนนี่แหละ มัดแล้วก็สินับรวมเบิดทั้งหมดโอ้โหว่ะ ตอนนี้เขาก็สิมามัดก้าก่อน ซื้อกินเป็นควันแล้ว เบามั่ม15 16 7,000ให้เพิ่นซื้อกระแลมพร้อม กินน้ำอันล้มลายรถ <laughs> ตึงดิ <laughs> ไปก็บ่เป็นเห็นมันอยู่ เห็นเชียมเล่มอยู่ก็บอกกันได้
ยืดไปยืดมาอยู่สิ
<laughs> ตายอยากรู้วะ
มันอยู่ยาวขึ้นเลย
กินกันคุ้งแล้วอ่ะ
พี่น้องมันบ่ค่อยพอ
มันคอยจะกินเห็น
งานมันกินเท
มันก็บ่ได้ใหญ่ดอกพี่น้อง คันลกเองเขาย่ามันบ่ได้หลายเด้ อื่นสิหาคนมาดำช่วยอีกเนาะเพราะว่าย่ามันบ่ทันน้ำนะพี่น้อง ลายก็แล้วแถวมันมีน้ำนี่ก็คลายดอก เที่ยงยังบอก ทั้งช่วยกันมึงดู ก็เชียงผล
นี่เก่ง
เชียงยังหึนหึน
เสียงรถ
เชียงเขาไทยนาบ่
เสียงรถไฟตุ๊ก
เว้นในคนตกหมัดกากเลย ขยันพอแล้วได้หน่อยๆนี่เนาะ10 กว่าปีนี่ก็สิ เคอยู่ดอก ง่อยพาลินเพอ
ดีๆกับเมื่อติ
ก็สิเมื่อแหละได้ ที่อยู่บ่ดีๆบักเบอร์เกอร์ ก่อยแห้งคักบ่ได้ใส่หอนถุงมือ หน้าก็บ่ปิดอีกนะ ทำชีดับ
ไปตรงนี้
คนที่ลงเลย
มีข้างทวัน80ตุ้น
อืม
เกลงอีแทนหรือเปล่า
อืม
โอ้ข้าวเกไว้แค่ ถ้าเขาบ่มาจังเพิ่นขึ้น
เขาบ่มา
อ้าวเขาบ่จักบ่มา กายวันละ60 ขายวัน50บุคุณ60
มันไก่อีกเดี๋ยวไปหับเขาเจ้า
มีแฟนมันสั่งมันไปแก่เอาบ่
บ่แล้ว
เป็นอย่างนี้พอมันไม่เอื้อนเจ้ามาถ่ายเพื่อนเลยเอารถแก่
มันมีพรนอกว่ามาแชทมาบอกว่า เอาพริกสตอยทั้งเบิ่งมืออื่น เจ้ามาถ่ายเพื่อนเด้อเขาเอารถมาแก่เอาแผลจัง
จักแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ หลังจากที่ <laughs> สมาเล็กเด็กเต้าเพิ่น มาลกกาเพิ่นก็เมื่อดนแล้วเนาะพี่น้องเขาก็ลกต่อเนาะ ก็มัดต่อทั้งเบิดทั้งมวลถึง หาเขามาลกซอยนี่ก็ทั้งหมดก็370กว่ามัดเนาะ ก็บ่หลายไปได้พี่น้อง คันลกเบิดตานี่สิได้อยู่500-600เนาะ ดำมืออื่นก็น่าจะพอ ผู้ลกผู้ดำอะไรเนาะ เนาะก็สิดก ก็สิหาคนมาช่วยประมาณ5-6คนนี่แหละก็ ซุ่มที่เพิ่นมาทอนก้ามานี่แหละ พอพ้นมันก็ตกอยู่แต่มันตกบ่แห้งคือสิเลยชอกช้ำเม็ดเนาะ อันนี้เป็นบรรยากาศยามแลงก็โอเคเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC บัจจุสุคนหรือว่าพ่อแม่ลุงป้าอาสุขุสุคนเนาะ ที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจมาตลอดเด้อพี่น้อง ขอให้สุขุสุคนอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเงินทองปราศจากโรคภัยไข้เจ็บให้เจริญเจริญเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีพี่น้องไปเลยเด้อบ๊ายบาย